พี่ๆทหารในหลายจังหวัดค่ะก็นำขนมไปแจกจ่ายให้กับเด็กๆนะคะรวมทั้งจัดกิจกรรมวันเด็กในรูปแบบของ New Normal ก็คือให้เด็กๆนั้นได้ร่วมสนุกเล่นเกมผ่านทางออนไลน์ค่ะ พาไปที่จังหวัดนครราชสีมานะคะพี่ๆทหารจากมณฑลทหารบกที่ 21 ค่ายสุรานารีก็นำเอาทั้งขนมนมไอศครีมค่ะแล้วก็ของเล่นอีกมากมายเลยนะคะนี่เลยคุณประดาใส่รถมอเตอร์ไซค์ค่ะเขามีแนวคิดก็คือ Army Delivery เนี่ยนะคะคือนำขนมเหล่านี้เนี่ยตระเวนไปแจกจ่ายให้กับน้องๆเด็กๆในชุมชนหลังวัดสุทธจินดาเนื่องจากว่าวันเด็กปีนี้เนี่ยอย่างที่เราทราบกันนะคะว่าหลายๆหน่วยงานไม่มีการจัดกิจกรรมวันเด็กเช่นทุกปีเพราะว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของ Covid-19 ก็เลยทำให้น้องๆเด็กๆนั้นต้องอยู่กับบ้านแต่ก็มีพี่ๆทหารเนี่ยแหละค่ะที่มาช่วยสร้างความสุขแล้วก็เรียกรอยยิ้มให้กับน้องๆมาเนี่ยไม่ได้มาตัวเปล่านะคะ
ค่ะ
มาพร้อมกับของขวัญที่นำไปมอบให้ด้วยถึงของขวัญจะไม่ได้ใหญ่โตนักก็ตามแต่ว่าก็เป็นความสุขทางใจให้กับเด็กๆเนี่ยแหละค่ะก็เลยได้เห็นบรรยากาศวันนี้คึกคืน